เราจะปั้นมนุษย์หิมะนะครับ วิธีแรกเราจะปั้นเป็น snowball ก่อน
We have to gather it together.
โอเค I made Nate สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับ วันนี้อยู่ดีๆหิมะตกเลยนะครับ ดู โอ้โห เพิ่งตกเลยนะครับ แล้วหิมะมันจะมี2ประเภท มันมีประเภทแห้งแบบที่มันดีมากที่จะไปเล่นสกีหิมะหรือสโนว์บอร์ดนะครับ แบบนี้ เห็นไหมหิมะมันกระจายไป แต่หิมะที่ตกวันนี้คือหิมะแบบเปียกนะครับ เพราะฉะนั้นดูมันเปียกแบบถ้าจับ มันไม่ได้กระจายมันมาเป็นก้อนเลย อันนี้คือดีมากที่จะเล่น snowball fight ที่ปั่นแล้วก็โยนใส่เพื่อน แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำวันนี้คือเราจะปั้นมนุษย์หิมะนะครับ ก็คลิปง่ายๆเล่นๆกับครอบครัวที่อเมริกานะครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห อันนี้คือ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอเดน
ผมชื่อโอเดนครับ
ตัวน่ารักตัวใหญ่มากดูดูตัวมาใหญ่เท่าลูกนี้นะน้ำหนักเท่ากันเลย
น่าเท่ากันเลย
50 โล Hello โอเดน
เฮ้ย
เขาอยากเล่น
โอเดนอยากเล่นน้ำแข็งมากโอเดนไม่ใช่ไซบีเรียนนะคะทุกคน
โอเค เขาเป็นแมลมิวต์
ใช่เป็น
คือใหญ่กว่าไซบีเรียนฮัสกี้อีกเยอะ
ใช่
โอ้โห
ตอนที่ลงรูปไปในไอจีคนบอกว่าฮัสกี้ฮัสกี้บอกไม่ใช่ฮัสกี้นะคะ
ชู
นี่ไม่ใช่ฮัสกี้
Okay, and two other people who played us today, Bob, hi Bob, and Mom, hi Mom.
ฮัลโหลใครอยากดู
<laughs>
เมื่อกี้หมีกับแม่เพิ่ง fight กันไปทุกคน
เออทะเลาะกันหนักเลย
ใช่ ตีกันเลย ถ้าใครอยากดูนะไปดูช่องเนทไอหมีนะคะ
ใช่ โอเค โอ้วันนี้สอนมาเนทหมีจะถือกล้องเพราะว่าเนท่จะสอนวิธีปั้นมนุษย์หิมะ
ใช
โอเค
Do you wanna build a snowman?
แม่แนะนำให้เราเริ่มฝั่งนี้ เพราะว่าเวลาที่เราปั้นมนุษย์หิมะนะครับ เราต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า ไม่งั้นมันมั่วและหิมะมันหมด มาดูอันนี้
อ๋อมันต้องแบบมีแผนด้วยเหรอ
จริงๆ อันนี้สำคัญมาก คุณจะเห็นทำไม มาใกล้ๆ Okay, let's just start right here.
Yep, right here.
Okay. วิธีแรกเราจะปั้นเป็น snowball ก่อน
We have to gather it together.
โอเค แล้วก็ให้มันติด โอเค Here, let's bring it close.
Okay.
โอเค เห็นไหม
อื
มันเป็นก้อนใหญ่แล้ว
ม
แล้วอันนี้โคตรเท่ ถ้าคุณไม่เคยเห็นนะ หิมะมันจะติดกัน เพราะว่ามันเป็นหิมะเปียก
เหมือนไอ้นี่ปะเหมือนแมลงที่มันปั้นขี้ปะ
คล้ายๆกัน จริงๆ คล้ายๆกัน ดู ระวังอันนี้
Let's turn it this way to get fatter.
แล้วเราเริ่มหมุน เห็นไหม มันจับหิมะทั้งหมด
ว้า
Hold on, Mom. Look. Look.
Oh, <laughs> dirt.
เห็นไหม Let's bring it over closer.
Uh-huh.
Here.
Now turn it the other way.
That's okay. โอเค เห็นไหมเมื่อกี้แม่หมุนทางนี้ ต่อไปเพื่อให้มันเป็นวงกลม
อืม
เราก็ต้องมาฝั่งนี้ แล้วก็หมุนต่อ
อ๋อ
ดูดูเห็นไหมแล้วก็กด
อืม
Yeah.
กดไปเรื่อยๆฮึบเช็ค
And then turn it again.
ก่อนแพ้คิ
Pack it. And then turn it.
ส่งให้แม่
Uh-huh.
ให้กับมัม
Okay.
ก็ให้
Let's make it move. It's not packed enough.
มันจะเริ่มหนัก
เธอทำไม่ดีเห็นไหมแม่บอกมัน แตก
We need to pack it a little better. Falling apart.
แล้วจะบอกว่าตอนแรกหิมะจะไม่ตกวันนี้ คือ
ไม่ได้ตั้งใจ
เขาเพิ่งทำหญ้า ฉะนั้นมันอาจจะมีหญ้าติดไปเรื่อยๆ
Yeah, his baby said that they don't got a future. Future like it burns. So give him some.
โอ้
พอเดี๋ยวเจ็บหลัง
โหอันนี้น่าจะ
Squat 10 times with that.
ไม่ไหว เพราะว่านี้ฮะเกิน 50โล
ทำไม เหนื่อยอ่ะ
น่าจะ75ถึง100โลดูแม่ไปต่อ
Don't you wanna have fun? Fool around with someone. Don't you wanna have fun? Never mind my dumb heart. It needs a little kickstart. 'Cause don't you wanna have fun? Don't you wanna have some fun?
What is this? This is a กิ่งไม้ What is this going to be, Bob?
It's a stick.
What? <laughs> What is it for on the snowman?
It's going to be part of an arm, a really long arm.
มันจะเป็นแขนปึ้ง There you go. That's one arm. เห็นไหม
<laughs> Yep.
Yeah. Okay. ปกติจมูกของมนุษย์หิมะมันจะเป็นแครอทนะครับ แต่ว่าที่บ้านตอนนี้ไม่มีแครอทฉะนั้นเราใช้ฟักแทน จมูกติดแล้ว Put a scarf on him. Aha. There you go. We got the scarf. อันนี้ก็ดินไม่ใช่ขี้นะครับทุกคน มันต้องมีกระดูกหนึ่งสองสามอัน Where's our last one? I can't get it on. That's good enough.
Yep.
Okay. What's this?
Rocks.
Four
Eyes.
eyes เป็นตาของเขา
<laughs>
That's good. There you go. Okay, stand back.
Eyes.
Here he is.
Wait. Let's see.
ตา จมูก
No, wait. He needs one more thing.
อ๋อแม่ว่าเขาขาดอะไรครับแม่
Look, he needs one more thing.
โอ้โห
My mate Nate shoes.
<laughs> รองเท้าไม่เน็ต
Something special, don't know why. Something special that I like about you, about you. There's a mystery entwined, something bigger to define about you, about you. Am I the only one to see? Got me down on my knees, taken by Gravity. And I just know you got that something, something, something special about you.
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอ้ยไม่เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ
อืม
เราจะตั้งชื่อว่าอะไร What should our snowman's name be? Scooby? <laughs> Scooby Doo เอา
เนท
No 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 no
เพราะว่ามันน่าเกลียด
สมพงษ์
สมพงษ์ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เธอไม่ชอบสมพงษ์เหรอ
ไม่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 
เอาชื่อว่าอะไร
ปิติ
ปิติทำไม
happy ไง
แฮปปี้เหรอปิติไม่เท่
ชื่อ
ชื่ออะไรชื่อฟัก
ไอฟัก
ไอ้ฟัก <laughs> โอเคเพราะว่า จมูกมันไม่ใช่แครอทเราจะเรียกเขาไอ้ฟัก <laughs> โคตรได้เลยเพราะว่าปกติ
มันเป็นแครอท
มนุษย์หิมะมันจะเป็นแครอทแต่อันนี้ก็ฟัก
ใช่แต่วันนี้ เป็นไอฟักจำเป็น
<laughs> โอเคถ้าก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และช่อง
และแอมมีค่ะ
เพราะว่าหมีไปเล่น Snowball Fight กับแม่ข้างหน้าบ้านโคตรสนุกเลยนะครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ แต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ หาเรื่องเหรอ มองอะไรอะไอ้ฟัก ตาย
เออ
ฮะและดีที่สุด
เออ
ใช่นี่เรียบร้อยไอ้
ตายซะ
หาเรื่องนะเห็นไหมโอเค
เข้าหน้าเขาอีกแล้วนะ
โอเค
ขอบคุณสักเท่าไรมันคงไม่พอ คงไม่พอ You got my back from day one เวลาที่เรามีด้วยกันมีด้วยกัน Good one bad one all time we have fun.
ก็แค่ฝรั่งคนหนึ่งเข้ามาเป็นมิชชันนารีพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดชีวิตไม่ค่อยจะ easy ลองผิดลองถูกไปทั่วโลกไปทุกที่จนวัน